คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา สี่สิบ อี พี สอง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถเปลี่ยนทางเลือกการส่งเงินสมทบได้หรือไม่
สามารถทำได้ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางเลือกนั้นสามารถเปลี่ยนได้ปีละหนึ่งครั้ง โดยที่ผู้ประกันตนสามารถนำบัตรประจำตัวประชาชนไปเปลี่ยนทางเลือกได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกจังหวัดทั่วประเทศ หรือง่ายๆ เพียงติดต่อสายด่วนประกันสังคม หนึ่งห้าศูนย์หก แล้วแจ้งเลขบัตรประชาชนได้เลยค่ะ
ถ้าผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ขาดส่งประกันสังคมมานาน สามารถนำส่งเงินสมทบต่อได้เลยหรือไม่
ส่งต่อได้ เพราะไม่ได้สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน เพราะเราไม่ได้แจ้งลาออกค่ะ
ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ต้องชำระเงินทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน เหมือนผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หรือไม่
ไม่ได้กำหนด ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ สามารถจ่ายเงินสมทบวันไหนก็ได้ภายในเดือนนั้นๆ หากเดือนไหนที่ผู้ประกันตนลืมจ่าย จะไม่สามารถจ่ายเงินสมทบย้อนหลังได้ค่ะ
ถ้าสมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมหรือไม่
ไม่ได้จ่ายค่าบริการค่ะ เพราะในเรื่องของค่าบริการนั้น สำนักงานประกันสังคมรับผิดชอบให้ผู้ประกันตนค่ะ
ถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ แล้วจะกลับมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ได้หรือไม่
ได้ในกรณีที่ผู้ประกันตนกลับเข้าไปทำงานในสถานประกอบการที่มีนายจ้างขึ้นทะเบียนกับทางสำนักงานประกันสังคมค่ะ
อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย